<laughs> มันตามไม่ได้มันตามยากมาก มาเพื่อน รอบที่ไหนเราไม่รู้ ไม่โดน <laughs> มันตีไม่โดน เบื่อแล้วคนวิ่งไล่ขอเป็นคนวิ่งหนีให้เธองอแงแล้วกันก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กับฝั่งเซอร์มั่งเนาะในคลิปนี้ก็จะมาลองเซตวิ่งไวทั้งต้นเกมแล้วก็ late game เลยโดยใช้ perk โทเทมพรทฤษฎีดำมืดกับความหวัง Hope โดย perk โทเทมพรทฤษฎีมืดเนี่ยถ้าเราเสกแล้ววิ่งอยู่ในรัศมีของโทเทมอ่ะจะทำให้เราวิ่งไวขึ้น 2% ตลอดเวลาอยู่ในรัศมีนั่นเลยแล้วก็ส่วน perk ความหวังเนี่ย ถ้าเกิดเครื่องติดครบ5เครื่องแล้วอ่ะก็จะทำให้เราวิ่งไวขึ้นอีก 7% อ่ะเป็นเวลา2นาทีเลยก็ถ้าเกิดมันเป็นไปตามแผนและใช้ทั้ง2 perk พร้อมกันอ่ะ ก็จะทำให้เราวิ่งไวขึ้น 9% ก็จะประมาณ 0.36 อ่ะถ้ารวมกับการวิ่งพื้นฐานของเซอร์ก็จะเป็น 4.36 อ่ะคือมันแทบจะไวเท่าตัวโจมตีระยะไกลเลยอ่ะคือมันไวแบบไวมากๆถ้ามันได้ใช้นะโอเคผมไม่โมละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า Let's go dude แหมวิหารในการชุลมุนทีน <laughs> ล้อเลียนนี่ไหมมีรูนไหมไอ้ติดเหนื่อยด้วย perk ผู้ข้ามความกลัว เพิ่งแบบเคยเจอแบบคนหยิบมาใช้จริงจัง โอเคมีโทเทมตรงนี้กับเสกเลยละกัน บ้านเล็กน่าจะวนง่ายขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่าเราวิ่งไวอะโอเคเสกมา ไม่รู้ผีอะไรด้วย เพราะว่ามีคนโดนตีไปแล้วอ๋อ Trapper ได้ยินเสียงแก๊บไม่รู้เลยว่าตัวอะไร มาไหม วาง trap ก่อนด้วย โอเคเพื่อนกระทืบไว้ก่อนถ้ามันจำเป็น น่าจะกระทืบบูนผมปะ โอ้โหวางแท็บชิบหายละ มา มันจะวนรอบยาวนะ วิ่งไปขึ้นนิดนึงอะ มันจะไม่เข้าไม้เข้าไปโดน หลอกตัวก่อน <laughs> ไม่จะได้อีกเหรอ หลอกไปไหมไม่หลอก ก็วิ่งไปขึ้นจึงนึงอะโดนโอ้บูนผม เพิ่งได้เล่นแค่แป๊บเดียว จริงไหมไม่ยอมทิ้งด้วย ค่อนข้างที่เป็นคนแบบรักเดียวใจเดียวมาก นายต้องเสียไหม ตรงตีไหม ไอ้หลอกไฟว่ะไม่ยัดไม้ด้วย โอเครอบนี้ต้องเสียไม้ละ มาฉีกก็ได้ไหมข้างหน้ามีมันวางแถบแล้วอะ มันน่าต้องมาเล่นแถวกลางๆนี้ ตามไหมโอ้โหยังจะตามอีกไปวางแถบสิสูตัวนี้ผมกลัวตีนแตกมากเลยเนี่ย โอ้โหวางก็ไปเดี๋ยว โซนนี้เล่นได้อยู่มั้งคิดว่านะ มาเล่นตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยบีบีโอเควิ่งชิวป่ะตีแตกไหม โอเคยังไม่แตก โคตรยังกลัว โอ้โหรักใส่เพื่อนด้วยใช่ไหมเนี่ย sorry อะ <laughs> โอเค ผมไปที่แถบบ้านเล็กก่อน เขาตามผมต่อเว้ยสุดยอดมาก โอเคผมยอมเจ็บก็ได้มาจริงๆควรฉีกนะแต่ช่างมันนะ แถบยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วแต่ผมขอตีโค้งกว้างก่อน เดี๋ยวนะมีเขาเป็นขวานเหรอไม่เท่อย่างนั้นนะ โอเคยัดไม้ผมเรียบร้อยต้องแต่ยากไปเลยไม่งั้นผมชิบหาย ลงไม้เลยใครกังวลกัน จะเสกบูนผมอยู่ไหนปล่อยผมเถอะขอร้อง ผมไม่อยากเล่นละอย่าไปเสกบูนโว้ย โอเค ตีนแตกไม่แตก โคตรยังกลัว โอเคแมทไหนแมทไหนบ้างวะเนี่ย แมทเทพนี้มันวางแถบไปแล้วถ้าผมจำไม่ได้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะวางแถบไปแล้ว ตีนแตกแน่ ตีนแตก simulator ออกไป <laughs> อ้อมเลยไม่รู้ว่าแถบอยู่ไหนด้วย โอเคดูเขาวางแถบดิหลบง่ายมากยิ้วดีไง <laughs> แต่น่าลงไม้ได้ โอเคผมน่าจะต้องฉีกอะ แต่ผมน่าจะล้มนะผมฉีกมั่วเกินเอ้ยแต่เขาหลบว่ะโอเคเก็บแถบเรียบร้อย ละไอ้โตเทมผมมีไหน เจเล่นไม่ดีอ่ะเฮ้ยเขาขยับแถบให้แบบ <laughs> ให้ดีขึ้นถือว่าเขาแบบเกิดการเรียนรู้ เพื่อนอย่านะ อย่าบ่นนะ ระหว่างที่แท็บ กับ เสกต่อไม่เพื่อนอย่านั่นแท็บมันวะน่ะ ผีทิ้งไปแล้ว โอเคดิแท็บก็ได้ ผมไม่ได้ปั่นไฟดีเลยตอนเนี้ย โอเคตอนนี้หายเหนื่อยแล้ว ก็ปั่นไฟแล้วกัน ผมว่าเขามีโนวันแน่อะเฮ้ยมาวะ ทันปะเนี่ย โอ้โหกระทืบไม้ไวด้วย อย่ากระทืบบูนผม อย่ากระทืบบูนผมโอ้โห ไม่ได้เลยดีแหละ ให้ตาย โอเคเพื่อนอย่าเพิ่งติดเครื่องนะโดนโนวันนะโดนคมๆนะ ยายก็ได้มีปัญหา เครื่องไม่รู้อยู่ไหนมั่ง แต่ผีมันคุมเครื่องบ้านเล็กอะตามกระทืบยับเลยโอ้โหเครื่องนี้ใกล้ติดแล้วนะ เดี๋ยวโอ้โหผีอยู่ข้างหน้าเนี่ย เอาวะ <laughs> ตามผมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคนะแค่ไล่ที่เฉย คือสองเครื่องเนี่ยมันติดกันนะติดกันหนักมาก อ้าววันนี้ตีแตก เอาว่า เอาอะไรวะน่ะ โอเค โอ้โห เขาก็เห็นอยู่พี่แทบตอนนั้นเหมือนเขาโลกอ่ะเหมือนเขาสติแตกแล้วแกแบบเอาไงดีมันเอาไงดีอ้าวิ่งออกมาเลยกันเด็กแถบไม่ได้วางใช่ไหมไม่ได้วางวางตรง หน้าต่างด้วยอย่านะเพื่อนอย่าโลกเมื่อกี้อีก เพราะทาเมีย โอเคไปกัน อย่านะหน้าต่างก็มีนะอย่า โอ้ โอเครอบนี้เกิด ไม่มีแทงหลังผมเรียบร้อย สวยแต่เอามา เอาว่าเขาค่อนข้างแบบเล่นกับเพื่อนค่อนข้างสามัคคี เอ้าก็วิ่งออกไปเลยก็จบป่ะ โอ้โห เป็นคนแบบ เล่นแปลกๆโนวันแน่ผมไม่กล้าสะกิดอะตอนเนี้ย ผมไม่กล้าติดเครื่องอะเพราะมีโนวันอะแล้วตัวเขาชิดผมอยู่ผมไม่วนนะผมวิ่งฉี่ไปเลย ใครจะทำอะไรก็ทำเพื่อน ปั่นติดหน่อยเครื่องนั่นแหละ โอเค เครื่องจะติดอยู่แล้วน่ะ เมื่อกี้ถ้าเกิดผมติดอะผมกลัวโนวันนะก็เลยไม่กล้าติดเท่าไหร่ ตามสบายเล่นอะไรก็เล่นกันเอาว่ะผีมา ไปกันนะคุ้มครองหน่อย คุ้มครองหน่อยเอ้ยเขาตามผมเขาแบบจิตใจแน่วแน่มาก จิตใจเขาแน่วแน่มากโอเคผมฉีกเลยเอาว่ะหลอกไฟมาฟันด้วยเมื่อกี้ ก็ฉีกกันละกัน โอเค ฮีเลยแล้วกัน สวย เอาว่ะไม่มีโนวันโอ้โหดูงี้ฝืนเลยก็ดี ดูดิตอนนี้เราวิ่งโคตรไวอะถ้าเกิดจะวิ่งนี่คือต้อง มาเล่นตรงโทเทมพอเราอย่างเดียวอะ โอเคประตูที่เรียบร้อย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผีอยู่ไหนด้วยโอ้โหตรงนั้นไง ไม่น่าไปถามเลย โอเคถ้าเกิดเราเข้าเขตเราจะวิ่งไวมาก มาเพื่อน ฮุกไหน ฮุกไหน โอเคผมต้องกลับไปฮิวที่บูนก่อน ไปตามปะเนี่ยผมรอเนี่ยให้เขาเห็นเลย มาเพื่อน ไม้เนี่ยวนสัก100 รอบหลอกไฟไหม ไม่หลอก ไม่รู้ไม่หลอกอะไรทั้งนั้น โอเคเอาเราอยู่นี่เพื่อน โอ้โหฉี่ก็ได้วะ ไหนละ ช่วยหน่อยฮบก็จะหมดแล้วไม่น่าได้วนดีๆฮบกำลังจะหมดฉะนั้น เฮ้ยแบ่งเลยเก็บแป๊บเฉย โอเคถ้าเกิดผมฝืนดึง จะมีคน นั่นไหมไม่ฝืนละ ก็ฮิวอยู่ใกล้นี่แหละมาโฮก็หมดแล้วด้วย มาเพื่อนมาช่วยเหลือ ช่วยเหลือ โอเคผมวิ่งไวนะ <laughs> ผมวิ่งไวอยู่นะ ไม่หลอกไฟด้วย ฮิวใส่เลยแล้วกัน ไม่ทันฮิวข้างหน้าก็ได้ โอ้โหคนที่ตามยับยับเลยมีแท็บปะเนี่ยตรงนี้ทำไมเขามั่นใจอย่างเงี้ย มีแท็บปะเนี่ย โอ้มีจริงด้วย ตายยากเลย ไปที่อื่นละ ไม่ได้อะเขาตามอยู่ ปลาขึ้นแล้วด้วย โอเค โอ้โห มันไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่มีใครบล็อกด้วย เพื่อนเราอยู่ตรงไม้ ส่องไฟสวย เออคุณจีที่มันสุดยอด มาไปประตูละ ไม่เล่นละ จะไปอยู่กับมันนานผีน่ะ โอ้โหเพื่อนเปิดประตูแล้วมาบล็อกเราถ้าเกิดนายใจดีนะ สวยนี่มันทีมเวิร์กชัดๆโอเค เฮ้ยกำลังมาผมจะชิบหายแล้ว หลังนี้โอ้โหรูนไป มาเพื่อน จึกยักจึกยัก ผมฉี่กันนะ ไม่วนหรอกฮะตรงเนี้ย เอาวะเอาวะ ไอ้หลอกไฟ นี่ safe zone ไหมเนี่ย เรียก safe ได้อยู่ ยัดมาแล้วขอต้องตีกันทีนึง โอเคผมฉี่ก็ได้ ข้างหน้า safe zone เหมือนกัน ไอ้เหี้ยทำไมเก็บขวานไว้อย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวผมฉี่เลยเขานึกผมวนใช่ปะ นี่ไงเขานึกผมวน โอเค ผมลากเล่นบ้านเล็กก็ได้ ตามอยู่ไหมเนี่ยโอ้โหยังตามอยู่ ความชิบหายมาเยือนเลยบ้านเล็กรอบอย่างกว้าง ผมฉีกมาแบบพี่มหาความไกลนะ เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวไปเจอเฉยดักคนนี้ก็ไม่บอก หลอกไฟด้วย โอเค น่า safe zone พอได้อยู่ <laughs> เนี่ยมันเขาง้างขวานไว้อย่างนั้นนะ หลอกไฟเห็นหัวนะ โอเคไม่เห็นแล้วหัวตอนนี้ เอาวะ ข้างหน้าต้องยัดไม้แล้วรอบนี้ เอาเว้ย ไม่ยัดว่ะ <laughs> โคตรวัดใจอ่ะอยากวัดใจมากอ่ะ มาตัวละครมันเดินช้าแล้วได้ยัดแล้วรอบนี้ โอ้โหโคตรอย่างไม่ปาก โอ้โหมันทะลุ hitbox Dead by hitbox ที่ว่า โอเคเพื่อนขอบคุณครับฮิวหน่อย นี่ไงมีเทมนี้อันนึงแต่ตรงนี้คือไม่มีไม้อะไรให้วนเลยนอกจากไม้ทิพย์ข้างหน้าเนี่ย แล้วก็วนอย่างยากด้วยโดนหลอกไฟยับยับแน่นอน เฮ้ย เห็นไหม ไม่เห็น ไม่เห็นก็บ้าแล้ว ตามจับเลย เล็งไปไหนวะเนี่ย โอเคมันต้องหลอกกัน มันต้องวิ่งกันอะอย่างนี้ไม่ได้โอ้โหเดินติดรัวๆด้วย โอ้โหโดน หน้ามันไม่ได้ ชิบหายละ แม่นอยู่นะ อย่าถูกเขา โอ้โหเกือบ ทางนี้ต้องวนแมททึบเนี่ย รู้จะวนได้ไหม เจอหลอกไฟด้วยผมชิบหายเลยนะนี่ไง สวัสดีเพื่อนหลอกไฟปะหลอกไฟ หลอกไฟ แห moonwalk ได้ผมโปวะ คือผมไม่หลงไฟเขาอะ จะไปแล้วชิบหายแล้ว กังขวานแน่รู้เจ็บเนี้ยรู้ หลอกไฟชิบหายแล้ว วิ่งไปอยู่นะ หุยเกือบโดนทะลุไม้ ทะลุที่ผมร้องไห้จริงอะ โอ้โหโทเทมช่วยได้อะวิ่งไปขึ้นแบบเป็นกองเลย โทเทมไฟช่วยได้อะมีนี่อันนึงโซนนั้นไม่เหลือไม้แล้วฮะโซนที่ผมเสกอะน่าต้องเสกไปใหญ่ดีก่อนถ้าเกิดจะเล่น perk ที่ผมเอามาจริงๆอะนะเพราะว่าโซนที่ผมกำลังจะเสกน่าจะเหลือไม้อยู่ข้างหลังก็มีไม้ข้างหน้าก็น่าจะมีอันนี้ไม่รู้นะแค่เดาอะไม่รู้เพื่อนเล่นหมดยัง ไม่รู้ว่าเดวิดคิงหรือคอเดตเล่นหมดหรือยัง เหลือปะเหลืออยู่นี่ไงไม้โปรดเราเสียงเพลงอยู่ใกล้มากเลยเขาช่วยปะโอเคเขาช่วยปล่อยแล้ว ผมน่าต้องปั่นสู้โอ้โหไม่ได้ปั่นละ โอเคเพื่อน ดักอยู่ไม่มีไม้ด้วยแย่ละน่าต้องฉีก กันเดี๋ยวผมวน ได้ไม้อยู่เรียบร้อยติดโฮปมานะ โฮปมาแล้ว เขาจะตามไหม เขาไม่น่าตาม โอเคต้องมาเล่นโซนเนี่ยตรงนี้เป็นโซนเทพลาว วิ่งไวอะ เข้าเขตปุ๊บฟึบไวขึ้น 9% เมื่อกี้เห็นว่าตัวพุ่งหน่อยนึงอะพุ่งจึกนึงเอาดิเขาจะมาไหม เปิดประตูก่อน99ไว้ก่อนนะ โอ้โหลงไม้เลยโอ้โหไม้แล้วที่จะวนให้ตาย โอ้โหชิบหายแล้วไปเพื่อนเราวิ่งไวอยู่นะ เอาไปไหนแล้ววะเนี่ย โอ้โหไม้ที่ตอนแรกว่าจะวนไม่ตายโอเคไม่ได้วนละแผนพังหมดเฮ้ยทันไหมไม่ทัน โอเค สวัสดีเพื่อน โอ้โหว่าจะเล่นนี่ โอเค ให้ผมหิวแล้วนะ น่าจะดักว่ะ น่าจะดักในบ้านใหญ่ เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ยสวัสดี ตามปะเนี่ย โอเคข้างในไล่มันออกประตู มา โอเคเพื่อนสวยๆขอบคุณครับ ผมก็จะวิ่งอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้เป็นเขต เทมฮอลเรา ขาเข้ามาเพื่อนขาเข้ามา เติมขวานปะเนี่ย เฮ้ยเติมขวานอยู่น่าจะเห็นเราละ โอเค เฮ้ยไม่ยอมตามด้วย ก็น่าจะเฝ้าให้เวลาหมดอ่ะผมคิดว่านะ โอเคฮิวไวอยู่ แค่10%นะทันไหม อู้เกือบไม่อย่าฝืนอย่าฝืน โอ้โหอุ้มเลยไฟฉายปะน่ะไม่มี น่าจะปล่อยประตูวะโอ้โหไม่ยอมปล่อยด้วยผมมีโบโล่อะ โอ้โหไม่ทัน ไปเพื่อนไป ตามไปตามเกิดนะ ไม่โบโล่แล้วนั่นแหละ ไม่มีโบโล่แล้วนั่นแหละ <laughs> สรุปตานี้ได้เล่นจริงๆคือโอเทมพอร์ตอะโฮไม่ได้เล่นโอ้โหตอนแรกอยากเล่นที่ไหวแต่ไม่ผีไม่ไล่อะโอเคตามนั้นนะ เฮ้ยผี โอ้โหมาจริงด้วย ต้องฉีกอะ โอ้โหยกเลยขู่ด้วย ข้างหน้าอีกไหมฝั่งนี้หน้าต่าง ดักหน้าต่างชัวร์ป้าบโอเคผมไปละ ข้างหน้าไม่ได้เนี่ยโอ้โห LT ผมไม่ควรเล่นตรงนี้เลยเนี่ย ทิ้งแล้วปะเครื่อง5เครื่องจะพักแล้วเนี่ย โอเคน่าต้องเล่นกับเพื่อนลอยเพื่อนก่อน คราวนี้ผมวนอยู่ต้องลอยเพื่อนอะเดี๋ยวเขาทิ้งไปแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่สนด้วยโอเคเขาเมินผมอะ เล่นมาสักพักแล้วเนี่ยยังไม่ได้เสกโทเทมเลยจะมารีวิว perk ไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเค โอ้พังประตูก่อนด้วย ไล่เดี๋ยวไว้ไหมปิดหน้าต่างดักด้วยโอเคไปก็ได้ โอ้คนแรกไปแล้ว นะต้องปั่นโซนนี้ทิ้งก่อนไม่งั้นเครื่องติดกันแถวบ้านเล็กอะจะชิบหายเอา เครื่องข้างหน้าไม่รู้ปั่นยังเครื่องตรงเนินนู่นน่ะ โอเคก็ปั่นสู้ก่อนนะ นั่นหายเรียบร้อย น่าจะคุมโซนโหดมากอะ นี่ไงคุมโซนแบบโหดจัด กลับมาปะเอ้ยไม่กลับมันโดดแล้วเพื่อนอะไรจะล้มโอเค ต้องรอเขาอุ้มก่อนเขาจะอุ้มไหม โอเคอุ้มสวย ยังไม่ตัวเฟส2ถือว่าแจ่มจัด เกือบ แล้วลองวีป่ะถ้าล่ากมาผมจะได้บล็อก เฮ้ยไม่ยอมมาด้วย โอเคน่าต้องแบบปั่นไฟสู้อ่ะ เอ้ยเพื่อนหลุดไหมเนี่ยเอ้ยหลุดลากไกลเกิน ฝืนไงไม่ไหวก็อย่าฝืน โอ้โหเรียบร้อย ไปถ้าเกิดผมจะเล่นคอนเทนต์น่าจะต้องไปเล่นตรงโทเทมอะด่วนๆเลย เฮ้ยผีอยู่ไหน โอเคขอเปิดประตูก่อน ผีน่าจะไล่น้องเม็กอยู่คนหนึ่ง โดนผีเมินอีกแล้วตานี้ จูบปะน่ะ เฮ้ยตามอยู่ทำเป็นแบบเป็นไม่เห็นก่อน โอเคผมต้องลากมาโซนโทเทมอะ มาดิบ้าวิ่งไหวนะ ไอ้โหไม่ยอมตามด้วย โอ้ยตายจะได้ใช้ไหมโทเทมพอเนี่ยไม่น่าได้ใช้ไม่ได้ใช้กระเสกในรายการ จะให้เล่นโซนนี้มีไม้ปะเนี่ย โหไม้แบบ ในบ้านเล็กอะ เห็นปะเฮ้ยผีเมิน โลกผีเมินกำเริบอะชุดเราฟ้าอะไรที่ไม่เห็นจริงดิ โอเคมาเสกตรงนี้ สวยให้เพื่อนได้แบบได้วิ่งวนคมๆหน่อย ยืนดูแล้วกัน ไอ้เอาวะเพื่อน เดี๋ยวยอดมากไอ้เพื่อนเราอยู่นี่ผี ผี โอ้โหโดนตันหน้า ตามไหม โอ้โหโดนหน้าประตูด้วยตรงนี้ไม่มีไม้แล้วฮะ โอเคเพื่อน ขอยอมตายได้ไหมอยากได้แบบอยากได้คอนเทนต์ เอาว่ะ กั้นหน้าต่างแน่เรียบร้อย วิ่งไปนะ ไปแป๊บนึงอะจริงวิ่งออกเมื่อกี้ก็ได้เลยนะอยากเล่นหน่อยอะ มาขอเล่นหน่อยอะ โอเคทันปะ กันหน้าต่าง ไม่มีแล้ว <laughs> เลยติดไปก่อน คือเรายังวิ่งไวอยู่นะมันจะตามยากกันหน่อยโอเคพอเฮ้ย ออกดีกว่าอย่าไปฝืนเล่นกับมันเลย <laughs> ไหนเพื่อนฮิวให้ อ๋อหัวหมู อ๋อนี่ไงหน้าฮุกโอเคไปก่อนเพื่อน <laughs> เดโมทิ้งปะ โอเคทิ้งไปซ้ำ นี่มีโอเทมปะโอ้โหไม่มีด้วย โอเคน่าจะต้องปั่นไฟสู้ก่อน แล้วก็หาโซนแบบโทเทมดีๆ แต่จริงๆนี่ก็ได้นะ แล้วมันก็สวยอยู่แต่มันค่อนข้างแบบค่อนข้างทึบหน่อยๆอ่ะ ถ้าเดินหลอกไฟนี่คือแบบยับๆอ่ะ แหมกลับมาด้วย มุดรัวอย่างเงี้ยแดงปะเนี่ย เฮ้ยกดตีเลยปะเนี่ย โอ้โหเพื่อนอยู่ตรงนี้ด้วย ตามสบายนะเพื่อนผมวิ่งฉีกก็ได้อะ ให้เขาเล่นกันไปเลย <laughs> สองรอบติดแล้วนะคนเนี้ย ตามไหมโอเคตามอยู่ ผมเล่นแมทนี้ก็ได้มา ไม่รู้ว่ากั้นหน้าต่างปะ เอ้ยทำอะไรอะ ทำอะไรอะ วางหลุมเหรอ โอเคหลอกไฟไหมไม่ยอมหลอกไฟด้วย โอเคน่าได้อีกรอบนึง ยัดไม้มาอย่างนี้ไม่ได้แล้วน่าจะโดนตีก่อน <laughs> หัดเล่นปะเนี่ยเพิ่งซื้อปะเนี่ยหรือว่าไง ซื้อจากซีดีคีป่ะอะไรอย่างงี้ นะต้องย่อก่อนละพับเดี๋ยวไม่เท่ดูดิผมว่าหัดเล่นจริงอะ โทษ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  ออกมาเลยเนี่ย ชิบหายละโอเคผมฉีกไปโทเทมเลยมาดิตีมาก่อน <laughs> วิ่งไปอะมาดิไปบ้ากันตอนเนี้ย มาตามทันไหม มันจะยากกันหน่อยแล้วมา หลอกไปปะไม่ยอมหลอกด้วยโนวันปะทำไมเขาวิ่งยัดอย่างนั้นน่ะ มาดิโคตรไวอะวะ วิ่งไปแบบ 9% อะ <laughs> กี่รอบแล้ววะเนี่ย <laughs> มันตามไม่ได้มันตามยากมาก มาเพื่อน รอบที่ไหนแล้วไม่รู้ ไม่โดน <laughs> มันตีไม่โดน รถเทม โบโลอ่ะไม่มาตรงนี้เนี่ยโอเคช่วยก็ได้นะ ไม่มีก็ช่วยแล้วนะ โอเคครับเปิดประตูแล้วด้วย นะต้องไป regroup กันก่อน regroup กันฝั่งนี้มาเลยเพื่อน มา เดี๋ยวคุณก่อน เราค่อยไปช่วยเพื่อนนะมา บอลลูนโลกก็ไม่มีโฮปมันก็หมดแล้วด้วย จะให้แน่นอนแดง เสียงหัวใจหายนานนะ เพราะผมแทบไม่ได้ยินเสียงหัวใจเลย มุดกลับมาปะเนี่ย ไม่ใช่มันไปไหนก็ไม่รู้ ไปเพื่อนสู่อิสรภาพ อีกประตูไหนก็ไม่รู้หาเองนะ ดูดิฮะ โอ้โหผมไม่ใช่โบโลด้วยวิ่งใส่อย่างนั้นนะ แทงหลังวะ เฉยเพื่อน กูไหมไม่ใช่หลังไหม ไอ้สวย อยู่ไหนไปเพื่อนกำแพง2ชั้น ป้องกันอย่างดีรับรองไม่หลุด ไหนวะเนี่ย ไหนวะเนี่ย ไปมองแล้วเดี๋ยวไปอยู่ค้างแต่เพื่อนดีกว่า <laughs> ปกป้องอย่างดีคุ้มกัน2ต่อไม่โดนอีกโอเค <laughs> อย่างน้อยตอนนี้ก็ได้เล่นนะถึงไม่ได้เล่นแค่นิดเดียวอะแต่ก็สนุกดี นี่ไงไอ้แดงคู่อะก็ว่าแบบไปไหนรู้หมดเลย เดี๋ยว ลากมาด้วย อ๋อไบร์ท จะแฮชแท็กปะ โอ้โหไม่แฮชแท็กเลยทั้งนั้น แล้วไปด่านดีถ้าเกิดเจอคนเล่นเป็นๆนี่ยากอะเนี่ย เพราะว่า จุบวงจุบวนอะไรมันคือค่อนข้างโหดอะ โอเคผมก็วิ่งซิกแซกไปเรื่อยตอนเนี้ย เอาว่ะ มาเพื่อน ไอ้ปล่อยแห่ด้วยชิบหายแล้ว ไอ้มันบอกกันรอบนึง มันบอก เยอะอย่างนี้ไปก็ได้ <laughs> อะไรนี่ก็เหมือนกันอะ มูนวอล์กแล้วนะโอเคไปละ โอเคเราพอวิ่งไวอยู่ฮะวิ่งฉี่มาเลย ไม่ได้แล้ว เฮ้ยเชี่ยนึกว่าชาร์จเทคโหตกใจหมด เสียแต่ยากฟรีเลยเฮ้ยพุ่งเจ็ดปะเนี่ย โอ้เดินติดด้วย โอเคผมเล่นตรงนี้ไม่ได้น่าต้องฉีกไปฮิวก่อน โอเคเหลือ2เครื่องแล้วฮะตัวทงตัวเทมก็หาไม่เจอ ไม่ต้องหาแล้วบ้าง ด่านที่มันหายากมากอะถ้ามาเดินวิ่งหานี่คือเสียเวลาจัดอะ โอเค ก็ติดเลยละกัน ไม่น่ามาน่าจะโลกผีเมินที่ตามเคย เปิดประตูช่วยเพื่อนดีกว่า มาปะเนี่ย โอ้โหอยู่ใกล้ด้วย เดวิดคิงจะช่วยไหม เปิดประตูอยู่ไกลเลยอะ โอเคประตูเปิดเสร็จแล้ว น่าต้องรอช่วย เขาวิ่งไป <laughs> เขาอยู่นี่ โอเคเพื่อนไปก่อน เดี๋ยวเราล่อให้ โอเคน่าต้อง วิ่งต้องบูน หมาเพื่อจะได้วิ่งไปขึ้นอีกจึงหนึ่ง จับฟิกไม่ได้ฟิกไม่ได้เกินไป มาฮะพอวิ่งไปอยู่ จะไล่ปะ อะไรที่แบบพอสนุกเลยนะ เฮ้ยฉิงไม่ได้ด้วยตรงนี้ไม้ไปแล้วด้วย ไม้ โอเคฝั่งนี้มีอยู่โอ้โหเราวิ่งดิ คือเราวิ่งฉี่ได้เรื่อยๆเลยอะ ทิ้งแล้วปะโอเคทิ้ง <laughs> อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาหน่อยมาหน่อย เฮ้ยเจอ โอ้โหไม่เจอ ไปวิ่งไล่ จะไปชิงหน้าประตู โอเคเมื่อกี้วิ่งฝ่าได้นะอยากลองเล่นหน่อยอะโทเทมอะ <laughs> มีโฮปอะวิ่งไวมาก หลอกไปยับยับ ฮัตเทคไหม ผมกลัวฮัตเทคมากเลย <laughs> ไปฐาน โอเคผมจะวิ่งจนกับโฮปจะหมดเลยตอนเนี้ยอยากเล่นอะ มาเพื่อน จะง่ายกันหน่อยนะ โทเทมบวกโฮปอีกอะฮัตเทคไปละ <laughs> ฮัตเทคใช่ไหมอย่างที่ผมไม่รู้นะ โอเคผมไปละพอละโฮปจะหมดแล้ว ตรงตีก่อนหนึ่งที โอเคขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคอนเทนต์ <laughs>